พบการเคลื่อนไหวนะคะของสาวๆ แบล็คพิ้งค์ ค่ะ ขอเอามาอัปเดตรายงานแล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะดูเหมือนว่าโรเซ่ แบล็คพิ้งค์ นะคะจะออกไปใช้ตังค่ะ ออกไปเดินเล่นช้อปปิ้งคนเดียวนะคะ โดยมีผู้ติดตามก็คือพี่ manager น่าจะเป็นพี่หมีคนนี้ละค่ะ ติดตามไปด้วยนะคะ เป็นทั้งบอดี้การ์ดแล้วก็พนักงานคอยช่วยนะคะ เธอหิ้วของต่างๆค่ะ ขณะที่เธอช้อปปิ้งนะคะ แอบดูหลายภาพแล้วเห็นเธอนะคะไปช้อปปิ้งคนเดียวนะคะ ไม่ได้ติดน้องลิซ่าหรือว่าเจนนี่หรือว่าพี่ซูไปด้วยนะคะอันนะคนสวยก็ต้องมีโมเมนต์นะคะ ออกไปใช้ตังกันบ้างค่ะ เดินเล่นบ้างอะไรบ้างนะ ตามประสานะคะ หลังจากที่เธอค่ะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ ทาง Vogue เกาหลีค่ะ มีบทความนะคะ พร้อมกับมีคลิปค่ะ ที่เป็นคลิปโปรโมทของโรเซ่ แบล็คพิ้งค์ นะคะ ที่ถูกปล่อยออกมาประมาณแค่ เก้า วิเท่านั้นนะ คล้ายๆค่ะ กับจะบอกว่าโรเซ่นะคะ กำลังจะได้รับตำแหน่งเพิ่มจากทางแซงโรลองค่ะแน่นอนค่ะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เธอถูกรับเลือกให้เป็น New Global Brand Ambassador ของทางแซงโรลองไปแล้วนะคะ แต่ตอนนั้นนะคะ น่าจะครอบคลุมแค่เสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าค่ะ แต่มาคราวนี้นะคะ เธอกำลังจะได้เป็น Brand Ambassador Beauty เพิ่มค่ะ นั่นก็แปลว่าจะครอบคลุมนะคะ ไปถึงพวกเครื่องสำอางน้ำหอม และก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกด้วยค่ะแน่นอนค่ะว่าผลตอบรับนะคะของทางแซงโรลองที่ได้รับจากการที่เลือกโรเซ่นะคะมาเป็น New Global Brand Ambassador หลังจากที่หลายปีมากเลยนะที่เขาไม่มีตำแหน่งนี้มานะคะ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะพอผลตอบรับดีนะคะ และก็จะมาเพิ่มลายของผลิตภัณฑ์เข้าไปอีกเนี่ยยังไงนะคะก็ต้องมีการจ่ายค่าตัวเพิ่มค่ะ แน่นอนค่ะว่าทาง วาย จี ก็คงจะดีลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จากการรายงานตรงนี้นะคะ เขาก็บอกว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ ในวันที่ สี่ มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวรอเขาประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วแอดก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีแล้วกันค่ะ แต่ที่แน่ๆค่ะ วันนี้ค่ะ คนสวยนะคะ มีการออกไปเฉิดฉายนะคะ ฉายเดี่ยวช้อปปิ้งค่ะ ในห้างหรูนะคะ ใจกลางกรุงโซลเกาหลีใต้ค่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ เป็นโมเมนต์ที่เธอค่ะออกไปช้อปปิ้งค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า